คุณเคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกโกรธมากๆ โกรธจนรู้สึกว่าเราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ไหมคะ อาจเพราะว่ามีใครบางคนพูดอะไรบางอย่าง หรือทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด เครียดแค้น หรือเสียใจ จนบางครั้งเรารู้สึกว่าอยากที่จะทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างตรงหน้าไปให้ได้เลย ในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความรวดเร็ว ทุกอย่างเต็มไปด้วยแรงกดดัน ทั้งจากสังคมและคนรอบข้าง เพื่อนร่วมงาน คนในครอบครัว มันไม่ใช่เรื่องยากเลยที่จะมีเรื่องอะไรมากระทบจิตใจแล้วทำให้เรารู้สึกในด้านลบ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมคะว่าสิ่งเหล่านี้แหละที่มันสร้างและสะสมพลังงานลบๆทำให้ชีวิตของเราในแต่ละวันมันไร้ซึ่งความสุขเลยทีเดียว วันนี้ค่ะกวางจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่ปรัชญาสโตอิกที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่สะทกสะท้านต่อสถานการณ์แวดล้อมภายนอกทำให้เราเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งและไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ไหนจะมีใครทำให้เราโกรธหรือฟ้าฝนไม่เป็นใจสถานการณ์มันไม่เข้าข้างโชคไม่ช่วยชะตาไม่อยู่ข้างเราเราก็ยังสามารถที่จะมั่นคงทั้งร่างกายและจิตใจและเดินหน้าต่อไปอย่างมีความสุขได้ซึ่งปรัชญาและบทเรียนเหล่านี้นะคะกวางได้รวบรวมมาจากมาคัส อเรเลียสนะคะเอพิกเตตัสแล้วก็เซเนกานะคะเหล่านักปรัชญาชาวสโตอิกค่ะซึ่งทั้งสามท่านนี้นะคะล้วนแล้วแต่ผ่านช่วงเวลาอันเลวร้ายโหดร้ายและต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคปัญหามากมายนะคะแต่พวกเขาก็ยังคงมีจิตใจที่มั่นคงหนักแน่นแน่วแน่และฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านั้นมาได้อย่างง่ายดายวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กับเจ็ดบทเรียนนะคะที่ได้จากทั้งสามท่านนี้ค่ะนอกเหนือจากแนวทางในการควบคุมอารมณ์ของเราแล้วเนี่ยมันยังสามารถทำให้เรานะคะควบคุมร่างกายและจิตใจและทำให้เราเป็นเจ้าของร่างกายนี้และจิตใจนี้อย่างแท้จริงเรามาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งค่ะน้อมรับในทุกๆสถานการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตอย่างเต็มใจหนึ่งในปรัชญาพื้นฐานที่สำคัญของสโตอิกก็คือการน้อมรับและยินดีในทุกๆสิ่งที่เข้ามาในชีวิตอย่างเต็มใจพื้นฐานนี้จะทำให้เราเกิด inner peace หรือว่าความสงบในจิตใจสิ่งนี้ไม่ได้หมายความว่าจะให้เรารู้สึกยินดีปรีดาหรือว่ามีความสุขในทุกๆสถานการณ์อย่างเช่นในสถานการณ์ที่เราอาจจะรู้สึกแย่หรือว่าสถานการณ์ที่เราไม่สามารถหาทางออกได้แต่มันคือการสอนให้ตัวเราเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์อย่างเต็มใจและไม่ต่อต้านในตำรา Meditation ที่เขียนโดยมาคัส อเรเลียสนะคะได้เขียนเอาไว้ว่าจงน้อมรับทุกสิ่งที่โชคชะตาส่งเข้ามาแล้วก็รักทุกผู้คนไม่ว่าเขาจะดีหรือร้ายกับเราแค่ไหน ซึ่งการยอมรับหรือการน้อมรับเหล่านี้เนี่ยเป็นพื้นฐานแรกที่จะทำให้เราหลีกเลี่ยงอารมณ์ความโกรธได้ ลองจินตนาการว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่เรากำลังรีบมากๆ อยู่บนรถบนถนน แล้วรถก็ติดมากๆ ถ้าเรามัวแต่ไปคิดถึงแต่ว่าทำไมรถมันถึงติด แล้วไปโฟกัสกับสิ่งนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนคือความโกรธ ความไม่พอใจ ความโมโห ความหงุดหงิด แต่ถ้าเรายอมรับว่าสถานการณ์นี้มันก็ต้องเกิด แล้วเราก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แน่นอนว่ามันคือการศิโรราบเป็นขั้นตอนแรกว่าเรายอมรับแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องเกิด หลังจากนั้นให้หาข้อดีในสถานการณ์นั้นให้เจอ เอาเวลาที่มีตอนรถติดมานั่งฟังวิทยุให้เพลิดเพลินจิตใจ หรือจะเปิดฟังเพลง หรือจะทบทวนเนื้อหาของงานที่เรากำลังจะไปคุยกับลูกค้า หรือแม้กระทั่งเปิดพอดแคสต์ดีๆสักอันฟัง ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ถ้าเราไม่ยอมรับหรือว่าศิโรราบว่ายังไงซะเราก็ต้องติดอยู่ในรถคันนี้ เราเลือกที่จะต่อต้านมัน โดยการที่ฝืนคิดว่าเราไม่อยากรถติด หรือเราจะยอมรับว่ายังไงรถมันก็ต้องติด แล้วก็มองหาโอกาสที่มันเกิดขึ้น เพื่อนๆพอเห็นภาพใช่ไหมคะ นอกจากนี้นะคะ เอพิเตตัสเนี่ยเขาได้กล่าวเอาไว้ว่าเราอย่าพยายามมองหาหรือว่าคิดว่าสถานการณ์เนี่ยมันควรจะต้องเป็นอย่างที่เราต้องการในทางตรงกันข้าม ให้เรามองในสิ่งที่มันเป็นอย่างที่มันเป็นจริงๆ แล้วก็ลื่นไหลไปกับสถานการณ์ หาความสุขในสถานการณ์นั้นให้เจอ ถ้าเราไม่ต่อต้าน เราจะไม่มีความโกรธ และเมื่อเราไม่โกรธ จิตใจของเราก็จะสงบนิ่งแล้วก็มี inner peace หรือความสงบอยู่ภายใน เพราะฉะนั้นวันนี้ลองถามตัวเองนะคะว่า ทัศนคติของเราเป็นอย่างไร เราอยากมีชีวิตแบบไหน ที่ไม่ใช่แค่เรื่องเปลือกนอกฉาบฉวย อย่างเช่นเราอยากมีเงินเท่าไร อยากมีบ้านแบบไหน แต่หมายความว่าตัวตนที่เราอยากเป็นจริงๆ ทัศนคติ mindset ของเราอยากเป็นแบบไหน เพราะถ้าเกิดว่าคุณมองให้ลึกลงไปที่นอกเหนือจากเปลือกนอกเนี่ย ถ้าเราเข้าใจแก่นในชีวิตเราจะค้นพบได้ทุกๆสิ่งบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดีที่มันเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยมันล้วนแล้วแต่ทำมาเพื่อสร้างให้เราเป็นเราในวันนี้และเป็นเราในแบบที่เราต้องการมันจะเชฟเราหรือคอยขัดเกลาเราทำให้เราเป็นคนที่เข้มแข็งมากขึ้นมั่นคงมากขึ้นด้วยแนวทางของการศิโรราบแล้วก็ไหลไปตามสถานการณ์ที่จักรวาลส่งมาให้เราแทนที่การที่เราจะตั้งกำแพงหรือว่าจะต่อต้านในสิ่งที่มันจำเป็นต้องเกิดมันจะทำให้เราเกิดปัญญาว่าชีวิตที่มีความสุขและความสงบในจิตใจหน้าตาเป็นอย่างไร มันก็เหมือนกับความแตกต่างของสองประโยคนี้ค่ะ อย่างเช่นที่ว่าฉันเลือกที่จะทำสิ่งนี้กับฉันต้องทำสิ่งนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราเลือกที่จะทำสิ่งนี้นั่นหมายความว่าเราเต็มใจและยินดีที่จะทำมัน แม้ว่าสถานการณ์มันจะไม่เป็นใจ แต่ถ้าเราเลือกที่จะต่อต้าน แล้วมีความคิดว่าเราจำเป็นจะต้องทำสิ่งนี้ เพื่อนๆลองสังเกตดูค่ะว่า ความรู้สึกที่เกิดขึ้นแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ระหว่างความเต็มใจและความไม่เต็มใจ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้มีใครมาพูดจาไม่ดีใส่เรา หรือว่ามีการกระทำบางอย่างไม่ดีทำกับเรา เราเลือกได้เองเลยค่ะว่าเราจะปล่อยให้สถานการณ์ตรงหน้านั้น มาทำให้เรามีความรู้สึกโกรธ หรือเราเลือกที่จะยอมรับและก็เข้าใจว่าคนเหล่านั้นเขาก็เป็นแบบนั้น แล้วก็มองให้เจอโอกาสว่าสถานการณ์นี้จะช่วยให้เราฝึกความอดทน ฝึกความเข้าใจผู้อื่น และฝึกฝนที่จะเป็นคนที่มีความเข้มแข็งและมั่นคงภายใน แค่นี้เราก็จะรู้สึกสงบ ความโกรธก็จะน้อยลง แล้วก็จะค่อยๆหายไปเอง เมื่อเราน้อมรับประสบการณ์ แล้วเรามองหาโอกาสมันเจอ เราจะรู้สึกยินดีที่จะได้รับ แล้วเราก็จะมีความสุขได้ แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้าย ข้อที่สอง หยุดการตัดสินผู้อื่น คุณเคยลองสังเกตตัวเองไหมคะว่าทำไมเราถึงรู้สึกหงุดหงิดไม่พอใจ หรือรู้สึกขัดหูขัดตากับคนรอบๆข้างหรือใครบางคน เพราะการกระทำความคิดหรือคำพูดของเขาบางอย่าง หรือว่ามันเป็นเพราะว่าหลายๆครั้งเราไปตัดสินคำพูด ความคิดและการกระทำของคนเหล่านั้นว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี โดยเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐาน หลายครั้งเรารู้สึกว่าคนคนนี้ช่างน่ารำคาญจริงๆเลย ทำไมแค่นี้ถึงคิดไม่ได้ ทำไมถึงทำแบบนี้ การกระทำที่เป็นการตัดสินเหล่านี้มันไม่เพียงแต่ทำร้ายคนอื่น แต่มันยังสร้างพลังงานลบๆขึ้นในจิตใจของเราด้วย สำหรับปรัชญาสโตอิกแล้วเนี่ย การที่เราไม่ตัดสินผู้อื่น นั่นคือจุดเริ่มต้นของการที่เราจะเข้าใจผู้อื่น และทำให้เรามีอารมณ์โกรธและความไม่พอใจน้อยที่สุด มันคือการปลดปล่อยกรงขังแห่งความคิดที่เรามีกับผู้อื่น หรือแม้กระทั่งที่ผู้อื่นกระทำกับเรา หลายครั้งเรามักจะเอาตัวตนของเราไปเทียบชั่งตวงวัดกับผู้อื่น ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเราไม่สามารถทำแบบนั้นได้ ทุกๆคนย่อมมีเหตุและผลในแบบของตัวเอง และเราไม่มีสิทธิ์ไปตัดสิน หรือแม้กระทั่งว่าต่อให้เราตัดสินไปแล้ว มันก็ไม่เกิดผลดีอะไรกับเรา ไม่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น มีแต่จะทำให้เกิดพลังงานลบๆในจิตใจ เพราะฉะนั้นการหลีกเลี่ยงการตัดสินผู้อื่น จึงจะทำให้เราเป็นคนที่ไม่มีอารมณ์ และมีความมั่นคงทางจิตใจ เพิ่มมากขึ้น มาคัส อเรเลียส นะคะ เขาเคยได้กล่าวเอาไว้ว่า พวกเราทุกคนล้วนมีสิทธิ์เสมอที่จะไม่ออกความคิดเห็นใดๆ ต่อความคิด คำพูดและการกระทำของผู้อื่น และมันไม่มีประโยชน์ที่จะทำแบบนั้น เพราะมันไม่ได้ยกระดับคุณค่าของจิตวิญญาณ ความคิด หรือแม้กระทั่งทัศนคติของตัวเราให้ดีขึ้น การที่เราตัดสินคนอื่นก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตคนอื่นดีขึ้น รวมถึงไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นด้วย และแน่นอนว่าชีวิตของคนอื่นเราไม่สามารถควบคุมได้ มีเพียงแค่ชีวิตของเราเท่านั้น ที่เราสามารถจะทำให้มันดีขึ้น พัฒนาขึ้น หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ และบนโลกใบนี้ไม่มีใครดีทั้งหมด และแย่ทั้งหมด ทุกคนล้วนเป็นส่วนผสมของสิ่งที่ดีและแย่ในมิติที่แตกต่างกันไป ลองนึกดูดีๆว่ามันก็อาจจะมีบางวันในวันที่เรารู้สึกแย่มากๆ เครียด หรือว่ามีความวิตกกังวลอะไรบางอย่าง เราก็อาจจะมีความคิดคำพูดและการกระทำที่ไม่ดีต่อผู้อื่นบ้างในบางครั้ง และนั่นก็คือธรรมชาติของมนุษย์ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเราหรือใครก็เป็นกันได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจในพื้นฐานตรงนี้ เราก็ไม่ควรไปตัดสินผู้อื่น และด้วยการกระทำแบบนี้เอง ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำของใคร ก็ไม่สามารถส่งผลกระทบต่อภาวะอารมณ์และก็จิตใจรวมถึงความมั่นคงของเราได้อย่างแน่นอน แล้วเราจะฝึกฝนการไม่ตัดสินผู้อื่นได้อย่างไร ข้อแรกเริ่มต้นด้วยการตระหนักรู้ตัวเองอยู่ตลอดเวลา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจับความรู้สึกได้ว่าเรากำลังตัดสินผู้อื่นอยู่ ให้ถามคำถามนี้กับตัวเองว่า มันมีความจำเป็นอะไรไหมที่เราจะต้องมีความคิดแบบนี้ หรือที่เราจะต้องไปตัดสินผู้อื่น มันมีประโยชน์ใดกับการกระทำนี้หรือไม่ จากนั้นให้เราลองทำความเข้าใจ ลองจินตนาการว่าถ้าเราเป็นเขา ในแวดล้อมเดียวกันสถานการณ์เดียวกัน หรือถ้าเรามี background เหมือนเขา เราอาจจะทำแบบเดียวกันกับเขาก็ได้ หรืออย่างน้อยที่สุดก็พยายามเข้าใจว่าทุกคนก็มีเหตุผลในแบบของตัวเอง แล้วเราก็หันโฟกัสของเรามาสนใจที่ตัวเราเองก็เพียงพอแล้ว ข้อที่สาม เลิกการควบคุมผู้อื่น หรือสิ่งอื่นที่เราไม่สามารถควบคุมได้ จากข้อที่สองจะเห็นว่าหลายๆครั้งสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกโกรธไม่พอใจหรือรู้สึกหงุดหงิด มันเกิดมาจากว่าคนรอบๆตัวของเรา คิดพูดทำไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวัง หรืออย่างที่เราคิดว่าเขาควรทำ แล้วเราก็ไปตัดสินเขา แล้วเราก็มารู้สึกไม่ดีเอง สิ่งเหล่านี้มีความสอดคล้องกัน เพราะเราอยาก control หรือควบคุมให้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ เป็นอย่างที่ใจเราต้องการนั่นเอง แต่ความจริงข้อแรกที่ทุกคนต้องรู้ก็คือ สิ่งเดียวบนโลกใบนี้ที่เราสามารถควบคุมได้ คือความคิด คำพูดและการกระทำของเราเท่านั้น สิ่งอื่น คนอื่น สภาพแวดล้อม สังคม หรือแม้กระทั่งฟ้าฝนดินฟ้าอากาศ ล้วนอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราทั้งนั้น ยิ่งเราพยายามที่จะให้สิ่งรอบตัวเป็นไปอย่างที่เราต้องการมากแค่ไหน เราก็จะยิ่งมีความรู้สึกไม่พอใจ โมโหหงุดหงิดมากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นทางเดียวที่จะทำให้เราหลีกเลี่ยงความรู้สึกแบบนี้ได้ก็คือ ปล่อยให้ทุกอย่างทุกสถานการณ์ ทุกความคิดคำพูดการกระทำของคนอื่น เป็นไปอย่างที่เขาเป็น แล้วคอนโทรลหรือควบคุมเฉพาะเรื่องของตัวเราเองเท่านั้น เพราะพื้นฐานที่เราต้องตระหนักอย่างแรกก็คือ เราไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยบนโลกใบนี้ยกเว้นตัวเอง ข้อสี่ น้อมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของโลกใบนี้ เริ่มต้นจากตัวเองก่อน เข้าใจว่าตัวตนของเรานั้นก็ไม่สมบูรณ์แบบ เมื่อเรายอมรับตัวเองได้ เราจะยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของผู้อื่นได้ รวมถึงสิ่งต่างๆ ทุกอย่างบนโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่ไม่สมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองหาความสมบูรณ์แบบในทุกๆสถานการณ์ทุกๆผู้คน เราจะต้องเจอกับความรู้สึกที่ไม่พอใจหงุดหงิด เสียความรู้สึกโมโห ทุกๆวันและตลอดเวลา เพราะนี่คือธรรมชาติ และนี่คือสิ่งที่โลกใบนี้เป็นอยู่จริงๆ และเป็นความจริงที่เราจะต้องเข้าใจ และน้อมรับมันให้ได้ เอพิเตกตัสนะคะ เขาได้ย้ำเตือนพวกเราเอาไว้ว่า สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกไม่พอใจ ไม่ได้เกิดจากผู้อื่นหรือสิ่งอื่น แต่มันเกิดจากการรับรู้ของเราต่างหาก ว่าเราจะรับรู้สถานการณ์นั้น แล้วแปลความหมายว่าอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่ามีใครสักคนพูดจากับเราไม่ดี เวลาที่เราโกรธ เราไม่ได้โกรธเพราะคำพูดเหล่านั้นที่มากระทบเรา แต่เราโกรธเพราะการแปลความหมายของเราด้วยตัวเราเองต่างหาก ถ้าพิจารณาแบบนี้ดีจะเห็นว่าถ้าเราแปลความหมายด้วยคำนั้นด้วยความรู้สึกด้านบวก เราก็จะไม่รู้สึกเจ็บปวด เสียใจหรือไม่พอใจอีกต่อไป และในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย และเต็มไปด้วยความไม่สมบูรณ์แบบ ถ้าเราพยายามที่จะเปลี่ยนทุกอย่างให้มันสมบูรณ์แบบอย่างที่เราต้องการ เราจะปวดหัวทุกวันและตลอดเวลา สิ่งที่เราควรเปลี่ยนคือวิธีการมองโลกใบนี้ต่างหาก และนั่นจะนำความสงบและความสันติสุขในจิตใจมาสู่เราได้ ข้อที่ห้า คือความรับผิดชอบต่อความรู้สึกของตัวเอง ทั้งหมดทั้งสิ้น จากข้อเมื่อกี้ที่ผ่านมานะคะ เมื่อเรายอมรับให้ได้แล้วว่าโลกใบนี้เนี่ยมันไม่สมบูรณ์แบบ แน่นอนว่าประตูบานใหม่จะถูกเปิดออก และจากที่เราเคยชี้นิ้วออกว่าที่เราโกรธที่เราโมโห ที่ชีวิตเราไม่ดีเพราะคนนั้นคนนี้ เพราะสถานการณ์ เพราะโชคไม่เข้าข้าง เราจะเปลี่ยนกลับมาเป็นชี้นิ้วนั้นเข้ามาหาตัวเอง แล้วก็รับผิดชอบในโชคชะตาของเราเอง โลกนี้อาจจะวุ่นวาย สถานการณ์อาจจะไม่สงบสุข ผู้คนอาจจะไม่จริงใจกับเรา ฟ้าฝนก็ไม่ได้เป็นใจ แต่เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าสิ่งเหล่านี้เราควบคุมไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นหน้าที่ความรับผิดชอบความสุขความสำเร็จของชีวิต มันจึงจะต้องเป็นที่ตัวเราเอง เมื่อเราเลิกชี้นิ้วออกไปที่สิ่งอื่น แล้วชี้นิ้วกลับเข้ามาว่า แล้วเราจะทำอย่างไร เราจะรับผิดชอบชีวิตนี้ในสถานการณ์เหล่านี้อย่างไร ให้เราผ่านพ้นไปได้ ให้เรามีความสุขมั่นคง ทั้งภายนอกภายใน แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างที่เราต้องการได้ เพราะนั่นคือสิ่งเดียวที่เราสามารถควบคุมและจัดการได้ วันนี้ลองถามตัวเองก็ได้ค่ะว่า ใครคือคนที่มีหน้าที่และความรับผิดชอบ ในอารมณ์ความรู้สึกของเรา ในความสำเร็จของเรา และความสุขของเรา ถ้าคำตอบนั้นคือตัวเรา นี่เป็นสัญญาณที่ดีมากๆ ที่วันนี้เพื่อนๆเริ่ม ที่จะชี้นิ้วแห่งความรับผิดชอบนี้เข้ามาที่ตัวเราเอง และนี่คือจุดเริ่มต้นของการมีชีวิตที่มั่นคงทั้งภายนอกภายในอย่างแท้จริง สมมุติว่าถ้าวันนี้เราอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะ อยู่ในห้าง แล้วเราก็กำลังต่อคิวยาวมาก เพราะวันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ทุกคนก็มาช้อปปิ้งซื้อของ เราใช้เวลารอนานมาก แต่ทันใดนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ดีก็มาตัดแถว แซงหน้าเราไปซะดื้อๆ แน่นอนว่าความรู้สึกแรกที่เวบเข้ามาก็คือ เรารู้สึกไม่พอใจโมโห โกรธ แต่เราลองถามตัวเองว่าในสถานการณ์นี้ ถ้าเราเลือกที่จะโกรธโมโห พูดถ้อยคำที่ไม่ดีใส่ผู้หญิงคนนั้น แล้วมันก็ทำให้เกิดอารมณ์แย่ๆ พลังงานลบๆในใจของเราไปทั้งวัน มันคุ้มค่ากันหรือไม่ พฤติกรรมที่ไม่ดีของคนหนึ่งคนกำลังทำให้เราเกิดวันแย่ๆหนึ่งวัน หรือถ้าเราเลือกที่จะทำให้สถานการณ์นั้นกลายเป็นสถานการณ์ที่สร้างคุณค่ากับเราได้ นั่นก็คือ หนึ่ง ใช้มันในการฝึกควบคุมตนเอง ฝึกควบคุมความโกรธ สอง ทำให้เราเข้าใจว่าคนที่มีลักษณะแบบนี้ มันไม่ดี มันไม่น่ารัก มันไม่ควรทำ และ สาม ตระหนักให้ได้ว่าเราจะไม่เป็นคนในแบบนั้น ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตาม เมื่อคิดได้แบบนี้แล้ว เราก็ไม่ต้องมีปฏิกิริยาตอบโต้อะไรทั้งสิ้น เราเจอข้อดีในสถานการณ์นี้แล้ว ก็ปล่อยไป เพราะว่าต่อให้เราพูดหรือว่าต่อว่าหรือว่าทำอะไรออกไป สถานการณ์ตรงนั้นก็ไม่ได้ดีขึ้น มีแต่จะทำให้จิตใจของเราแย่ลง และพฤติกรรมไม่ดีของคนหนึ่งคน ไม่คู่ควรกับความรู้สึกและความสุขของเราทั้งวันที่ต้องเสียไปอย่างแน่นอน บางคนอาจจะบอกว่าก็คนคนนั้นเขาไม่ให้เกียรติเรา ไม่มีใครหยามเกียรติเราได้ ถ้าเราไม่ปล่อยให้เขา หยามเกียรติเราอย่างแท้จริง สิ่งที่เขาทำมันสะท้อนตัวตนของเขา มันไม่ได้สะท้อนตัวตนของเรา เพราะฉะนั้นเราปล่อยให้เขาเป็นคนที่ไม่มีเกียรติต่อไป เกียรติของเรายังอยู่ที่เรา ไม่มีใครมาทำลายเกียรติเราได้ ยกเว้นว่า เราจะปล่อยให้อารมณ์ของความโกรธนั้น มาทำให้เราเนี่ยลดคุณค่าและหยามเกียรติของตัวเอง ให้ไปอยู่ระดับเดียวกันกับคนเหล่านั้น ข้อที่หกนะคะ ก็คือการฝึกที่จะวางเฉย หรือว่าไม่มีไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ต่อสถานการณ์ใดๆที่มากระทบกระเทือนจิตใจนั่นเอง ในชีวิตของเราค่ะ มีสถานการณ์มากมายที่เราไม่ได้คาดคิดฟาดคาดฝัน เราก็ไม่ได้อยากให้เกิด แต่มันก็เกิดขึ้นมา โดยที่เราเองบางทีก็ไม่ได้ทันได้ตั้งตัว อาจจะมีเพื่อนร่วมงานที่อยู่ดีๆก็พูดจาอย่างไม่ให้เกียรติเราในที่ประชุม ท้าทายเรา พูดจาดูถูกถากถาง หรือแม้กระทั่งใส่ร้ายป้ายสีเรา ในที่ทำงาน ในทีมงาน หรืออาจจะมีเพื่อนร่วมงานบางคนทิ่มแทงข้างหลังเราอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าเราจะพยายามข่มจิตข่มใจที่จะไม่ตอบโต้แค่ไหน แต่มันอาจจะถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว เราต้องตอบกลับสักที ถ้าเกิดว่ามีวันหนึ่งเราตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ให้เรานึกถึงคำพูดของเอพิเตตัสที่เขาได้พูดเอาไว้ว่า มันไม่ได้สำคัญว่าอะไรที่มากระทบจิตใจเรา แต่มันสำคัญว่าเราต่างหากที่มี reaction หรือว่าการตอบสนองต่อสถานการณ์นั้นอย่างไร ในหลายครั้งอาจมีเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่าเราต้องลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเองได้แล้ว เพื่อปกป้องตัวเอง ดาบของเราเนี่ยมันเริ่มชูขึ้นแล้วนะคะ ให้ลองหยุดและฮึบและคิดว่าทำไมเราต้องปล่อยให้คนเหล่านั้น สถานการณ์นั้นคำพูดนั้น มันมามีผลกระทบกับเรา ถ้าสิ่งนั้นมันไม่ใช่เรื่องจริง มันก็คือไม่ใช่เรื่องจริง ตัวตนที่แท้จริงของเราอยู่ตรงนี้ เราเข้าใจ เราเข้าถึง แล้วเราเชื่อในตัวของเราเอง ถ้าเราเชื่อในตัวของเราเอง เราศรัทธาในตัวเอง เราเชื่อมั่นว่าตัวเราไม่ได้ทำอะไรผิด เพราะฉะนั้นวันหนึ่งความจริงเหล่านี้ มันจะสะท้อนออกมาด้วยตัวของเราเอง โดยที่เราไม่ต้องพูดหรือทำอะไรให้คนอื่นคล้อยตาม หรือเชื่อในสิ่งที่เราเป็น ถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเองอย่างสุดใจ เราจะไม่สนใจในสิ่งที่คนอื่นเขาพยายามทำ เพราะว่าเสียงที่ดังที่สุดคือการกระทำของเราที่หนักแน่นและมั่นคงอย่างต่อเนื่อง และเดินทางมาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือการให้อภัย แน่นอนว่าต่อให้เราจะควบคุมตัวเองได้ ต่อให้เราจะไม่มีปฏิกิริยาโต้กลับอย่างทางด้านลบ แต่ว่าสิ่งที่มันเข้ามาแล้วเนี่ย บางครั้งเนี่ย ถ้าเราไม่ปลดปล่อยมันออกไป หรือปลดเปลื้องพันธนาการที่มันผูกติดอยู่กับความรู้สึกของเราเนี่ย มันก็จะฝังรากลึกลงไปในจิตใต้สำนึก สิ่งเดียวที่จะทำให้เรามีอิสรภาพต่อสิ่งอื่นๆรอบตัว ก็คือการให้อภัย ตั้งแต่การให้อภัยตัวเอง ในสิ่งที่เราอาจจะทำผิดพลาด โดยที่มันไม่ต้องฝังลึกลงไปในจิตใจ และทำให้เรารู้สึกห่อเหี่ยวหรือทางด้านเชิงลบ และแม้กระทั่งการให้อภัยผู้อื่น ซึ่งเมื่อเราให้อภัยแล้ว มันก็เป็นเหมือนการที่เราตัดเส้นสายของความผูกพัน ระหว่างความรู้สึกในแง่ลบของเขากับเราออกจากกัน เมื่อเราตัดสายใยอันนี้ออกไปแล้ว เราก็จะมีอิสรภาพและมันจะเกิดช่องว่างที่อยู่ในจิตใจของเรา มีพื้นที่ให้ก่อเกิดความสุข ความปิติ ความยินดี ความรักในการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้น เจ็ดข้อนี้กวางเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราเนี่ย จะทำให้เราเป็นคนที่หนักแน่น มั่นคงและไม่มีสิ่งใดมาทำให้เรารู้สึกโกรธและทำลายความสงบสุขในชีวิตของเราได้เป็นอันขาด ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้ดีๆนะคะ แล้วก็ได้นำปรัชญาดีๆไปใช้นะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ